มาต่อคู่สุดท้ายนะครับผมวันนี้เป็นบิ๊กเกมเลยนะครับผมของกลุ่ม F นะครับ ก็ใครจะอยู่ใครจะไปหรือว่า เอ่อ จะมีหนึ่งทีมต้องจากลาหรือเปล่าก็อยู่ที่เกมเกมนี้เลยนะครับผม โปรตุเกสครับเจอกับทางฝรั่งเศสนะครับแต่ที่ปุสกาอารีนาที่ฮังการีนะครับผมเวลาตีสองนะครับฝรั่งเศสต่อ ศูนย์จุดสองห้า ลบสิบ นะครับผมราคาดีเลยนะครับ ฟอร์มนัดหลังสุดนะครับของทั้งสองทีมนะครับผมโปรตุเกสครับแพ้เยอรมัน สองสี่ นะครับ แล้วก็ชนะฮังการี สามศูนย์ นะครับผมชนะอิสราเอล สี่ศูนย์ ครับในบ้านเสมอสเปน ศูนย์ศูนย์ ครับเกมเยือน ชนะลักเซมเบิร์ก สามหนึ่ง ครับเกมเยือน นะครับมาดูฝรั่งเศสกันบ้างครับผมเสมอฮังการี หนึ่งหนึ่ง นะครับผม ชนะเยอรมัน หนึ่งศูนย์ นะครับผมชนะบัลแกเรีย สามศูนย์ ชนะเวลส์ สามศูนย์ นะครับผมชนะบอสเนีย หนึ่งศูนย์ ครับเกมเยือน นะครับผมโปรตุเกสครับ เฟอร์นันโดซานโตสนะครับก็ โอ้โหปล่อยเลยครับเกมที่แล้วเจอเยอรมันสอนเชิงเลยนะครับผม เจอบอลเคี่ยวเข้าไปนะครับเล่นไปไม่ออกเลยนะครับ เอ่อวันนี้ครับจัดทัพครับ สี่สองสามหนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูครับลุยพาติซิโอเดลสารเซเมโดเกมนี้เกมที่เป็นบ่อเลยนะครับเกมที่เจอเกมที่เจอเยอรมัน ตรงกลางครับใช้เปเป้ครับรูเบนดิอัสครับผมแล้วก็มีราฟาเอลเกเรโรนะครับผมเกเรโรเล่นดีนะ ตรงกลางครับใช้วิลเลียมคาวานโยครับดานิเอลเปเรโอปาเรล่านะครับผมเบรนาโดซินวาครับ ตัว playmaker ใช้บรูโน่แฟร์นันเดสครับผมแล้วก็ตัวเชื่อมเกมแนวรุกนะครับเดียโก้โชต้า นะครับผมก็คริสเตียโนโรนัลโดแน่นอนนะครับผมยืนค้ำเป็นแดนหน้าฝรั่งเศสครับดีดีเดชองนะครับผมอกหักมาครับจากเกมเจ้ากับฮังการีเกือบ เซอร์ไพรส์ด้วยนะครับผมแหมดีจริงๆได้นะครับ จะทับครับสี่ สี่ สาม หนึ่ง สองครับผู้รักษาประตูครับอูโกโยริสนะครับผมเบนจามินปาวาราเฟลวารานครับผมคิมเบมเบ้นะครับผมลูคัสแอนองเดสครับผม ตรงกลางใช้อาเดรียนราบิโอนะครับผมกองเต้โอ้ทำลายเกมนะครับ box to box พอป็อกบาครับมิดฟิลด์เชลตัวสร้างสรรค์นะครับผมอองตวนกริสมันครับแนวรุกคาริมเบนเซม่าครับแล้วก็คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับเล่นในบริเวณริมเส้นนะครับ มองว่าหลายๆท่านครับมองไปที่ฝรั่งเศสนะครับผม แม้ราคามาจะเป็น เอ่อต่อแค่เอ่อ ศูนย์จุดสองห้า นะครับต่อน้อยมากนะครับแต่เกมเกมนี้โปรตุเกสก็หลังชนฝานะครับผลเสมอ เอ่อมีได้เลยนะครับเฮียเก้าคิดต่างครับวันนี้ใส่บอลรองอีกครับเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เฮียเก้าชอบบอลรองหมดเลยครับผมวันนี้อยู่โปรตุเกสครับผม ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ครับมาแน่ครับ